สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบอร์ดเกมไนท์แกะกล่องเกม
สวัสดีครับผม อ่ะตอนนี้แกะกล่องเกมกันดีกว่า
มาไม่เสียเวลากันเลยดีกว่าครับเพราะเกมที่เราจะแกะในวันนี้ก็คือเกมสังเคราะห์แส
เฮ้
ง
ย นี่มันบอกอย่างนี้นะฮะ
นี่
Photosynthesis เรานี่ได้รับการสนับสนุนขอบพระคุณสยามบอร์ดเกมด้วยครับผม
ขอบคุณครับ เกมนี้ บอกเลยว่าจริงๆอ่ะเราเคยได้ยินข่าวมาแล้วล่ะถ้าใครอยู่ในวงการบอร์ดเกมเนี่ย
ครับ ใช่
จะได้ยินชื่อ Photosynthesis
ครับผม
มาสักระยะหนึ่งแล้วบอกว่าเฮ้ยเกมนี้กำลังจะเข้าไทยนะเกมนี้กำลังจะเข้าไทยนะ
ใช่ ใช่
แต่ไม่คิดไงไม่คิดว่ามันจะมีเป็นแปลภาษาไทยมาเป็นอย่างนี้
อยู่ดีๆ ใช่อยู่ดีๆเนี่ยเวอร์ชันแปลไทยเปรี้ยงมาเลย
เพราะปกติเวลาเกมแปลไทยปกติมันจะต้องเป็นเกมที่เราเคยเล่นกันมาแล้วเคยเจอกันมาแล้ว
ใช่
แต่นี่เกมนี้นะครับ Photosynthesis เนี่ย
อือฮึ
จริงๆอ่ะเกมนี้เพิ่งจะออกจัดจำหน่ายในปีนี้เอง
เอาเหรอนี่ก็บอกว่าไวมาก
และเกมนี้ ไปหาข้อมูลมาคร่าวๆ
เป็นอย่างไร
ใน BoardGameGeek นี่ให้คะแนนสูงมาก 7.5 เลยนะ
เฮ้ยถือว่าสูงนะ
ถือว่าสูงมากเกมนี้นี่โอ้โหชื่อก็บอกแล้วเกมสังเคราะห์แสง
อืม
มันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับแสงเกี่ยวกับธรรมชาติแหละ
ต้องจริงๆต้องเล่าอย่างนี้ Photosynthesis เนี่ยถ้าแปลกันตรงๆแล้วนะฮะ
ยังไง
photo จริงๆอ่ะแปลว่าแสงเป็นแบบรากศัพท์ผมจำไม่ได้ภาษาอะไรแต่มันเกี่ยวกับแสงนั่นแหละ
เอาเหรอ เอาเหรอ
ดังนั้นเนี่ย photo แสง synthesis คือการสังเคราะห์ก็คือการสังเคราะห์แสงนั่นแหละ
อันนี้คือคร่าวๆเข้าสู่เกมนะครับเกมสังเคราะห์แสงอันนี้นี่ชื่อค่ายก็เห็นอยู่แล้ว
อือหือ
Blue Orange คุ้นๆไหมหลายๆเกมนะครับมาจาก Blue Orange แล้วเราก็เคยรีวิวมาแล้ว
เช่นอะไรบ้างคุณ
Bluff You เกมนี้เรียกว่าเดือดเลือดพล่านอีกเกมหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นเกมที่ถ้าคนเล่นบอร์ดเกมส่วนใหญ่ต้องรู้จัก Spot It
โอ้โห ของดีคุณลองดูหน้ากล่องไปแล้วดูหลังกล่องหน่อยไหมล่ะ
ดูหลังกล่อง
ฟ้าบนี่ความเจ๋งคือ
ปิ๊บ อะไร
มีทั้งไทยและอังกฤษครับผม
เอ้ย
นี่เป็นหนึ่งเดียวกับเหล่าพฤกษชาติและดื่มด่ำแสงแดดแรงกล้าที่ทาทาบกระทบกิ่งก้านใบช้าใบก้านกิ่ง step 3 step นี้นะฮะ1หว่านเมล็ดขยายพันธุ์
นะ อืม
2สะสมพลังงานแสงอาทิตย์และระวังไม่ไปเพาะพันธุ์อยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้อื่น
อืม
นะฮะมีการแข่งแย่งนะฮะ3บ่มเพาะพันธุ์ไม้ของตัวเองให้เติบใหญ่และขยายพันธุ์ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดในพื้นป่าแห่งนี้
โอ้โห เกมนี้ครับเล่นได้ 2-4 คนใช้เวลาในการเล่นเนี่ยประมาณ 45-60 นาที
นอกจากนั้นนะฮะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมรักธรรมชาติให้คุณรู้เกี่ยวกับการสังเคราะห์แสงแล้วนี่ครับ
ยังไง
100% Recycle Paperboard ครับทุกอย่างมาจากกระดาษที่
เฮ้ย
recycle ครับผม
โอ้โห
อันนี้ก็ข้างหลังมี component สวยงามเห็นแค่รูปมันยังไม่พอใจไง
อยู่แล้วสิเอารออะไรล่ะครับ
ดูข้างในเลยไหมล่ะ อ้าวมาแกะเลยมา
เอามา
ปึ๊บ เริ่มต้นมาปุ๊บเจอสีขาวๆก่อนเลยนี่สองภาษาเหมือนกันนะฮะ
เริ่มแรก ครับผม
ประกอบต้นไม้ตามภาพตัวอย่างว่ากันไปน่าเป็นวิธีการประกอบ component
อ่ะ
อ่ะต่อไป
แหม่ไทยอังกฤษหมดแล้วคู่มือนี่ไงคู่มือก็ภาษาไทยเอ้ามีภาษาอังกฤษด้วย
อ้าวสองภาษาว่ะเฮ้ย
โอ้โห
นี่แหละคร่าวๆอันนี้ลองดูอารัมภบทนะฮะ
ครับผม
introduction นั่นเอง
มา
นะฮะแมกไม้นานาพันธุ์ต่างแก่งแย่งแข่งขันแตกกิ่งก้านสาขาหว่านเมล็ดพันธุ์ไปทั่วผืนป่าเล็กๆอันแสนอุดมสมบูรณ์ด้วยนะฮะเมื่อต้นไม้เติบใหญ่แผ่ใบเลี้ยงสู่แสงอาทิตย์กล้าและแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงและทอดเงาทับไม้เล็กรอบๆจวบจนต้นไม้สิ้นอายุไข
อืม อือฮึ
ผู้เล่นจะได้คะแนนแบ่งสรรกันตามความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินที่ต้นไม้นั้นได้เติบโตมา ฮาเลลูยา
โอ้โห
ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ยิ่งใหญ่มาก
จุดประสงค์ของเกมนี้ก็คือใช้พลังงานแสงหล่อเลี้ยงต้นไม้ของคุณให้เติบโตจากต้นกล้าจนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วเก็บแผ่นคะแนนแบ่งสรรปันส่วนตามความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดิน
อ่ะ อืม อืม
ที่ต้นไม้เติบมาแล้วคู่มือบางด้วยนะ
เออมีแค่นี้เองเหรอ
สองหน้าสามหน้าอีกนะ
เออคือหน้าแรกก็เอาเรามาบทแล้ว
หน้าแรกก็ปก นี่ข้างใน
setting ก็ครึ่งหน้าแล้วแล้วก็มีวิธีการเล่น
ปึ๊บ
เกมนี้เล่นไม่ยากนะเนี่ยดูแล้ว
เนี่ยข้างหลังมีครึ่งหน้าจบแล้ว
เออคราวนี้เรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ดีครับ
มาเริ่มแรกเลยครับมีนี่ฮะ
นี่ให้หงายออกมาเปิดฟับ
เฮ้ยเดี๋ยว
บูมแมลงครับผม
<laughs> ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นดังบูมแมลงแฮะ
วิว ดังบูมมาแรงเฮ้ย มันเป็นลูกศร
อ่ะ
แล้วก็สีอย่างนี้น่าจะเป็นแสง
เออ แสงเหมือนแสงอาทิตย์
ใช่
เออ
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดง
แล้วประเด็นคือทำไมไม่เป็นวงกลมอ่ะ
น่าสนใจแล้วคุณดูข้างหลังนะ
เออ
นี่ ทำแบนๆก็ไม่ได้ต้องมาเป็นสองชั้น
เออ
น่าสนใจ
อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ต่อไปนี่ฮะ
มา board
มี4อัน ให้เดานะนี่น่าจะเป็นกระดานของผู้เล่น
อันนี้ข้างหน้านะฮะให้ดูกัน
เออ อ่า
ส่วนนี้คือข้างหลังครับแทน
โหอันนี้น่าจะเป็นกระดานของผู้เล่นเนาะ
อ่ะ ใช่มีสี่สีนะ
อ่ะ ต่อไปนี่อันนี้น่าจะเป็นกระดานแล้วล่ะ นี่ไง
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงนี่น่าจะเป็นเหมือนพื้นที่เดี๋ยวเราลองอันนี้มาเทียบสิ
มา อ้าวเข้าหกเหลี่ยมได้พอดีนี่
เออเป๊ะเลยอ่ะ
ชัดเจนครับอย่าบอกนะว่า
นี่ไง
อ๋อมุมมัน support อย่างนี้เหรอ
ใช่
โอ้โห
<laughs>
เขาคิดมาแล้วสุดยอด
เออแต่เราลืมอะไรสำคัญมากเลยรู้เปล่า
สิ่งที่สำคัญเลยฮะ
ต้นไม้ไง
ไม่มีต้นไม้แล้วเราจะสังเคราะห์แสงกันยังไง
นั่นน่ะสิเราจึงมีต้นไม้ครับ
นี่ไงล่ะมีต้นเล็ก
อ่า
ต้นกลางต้นใหญ่
อ้าวแล้วเล่นกัน4คนต้นไม้มีแค่สีเดียวมันก็ไม่ใช่ เราจึงมีอีกนี่ฮะนี่
โอ้โห
ยังมีอีกนี่
มาเรื่อยๆไอ้
แล้วก็มีอีกนี่
นี่ อ่ะมีต้นไม้แล้วอยู่ดีๆมันจะโตขึ้นมาเลยได้ยังไงอะฮะ
อ่ะอ๋อมันขึ้นเอง
ถุย คุณมันก็ต้องมีเมล็ดพันธุ์มาปลูกสิ
อ่ะมีสิมี
ไหนขอดูเมล็ดพันธุ์หน่อยได้ไหมล่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่แพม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 
ป๊าบโอ้โห แบ่งออกเป็นสีสันสวยงามนะฮะกลัวคุณดูจะเห็นไม่ชัดโอ้โห
เอางี้เดี๋ยวจัดไปก่อน
ได้โอเค
เดี๋ยวจริงๆผมมีอีกกระดานหนึ่ง
นี่ก็ครบแล้วนี่4 อัน
เฮ้ยผมมีส่งของผมเอง
ได้โอเค
คุณจัดไปคุณก็ไปก่อนเดี๋ยวผมจัดเอง
คุณไปเอา ก็กระดานเดียวก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ขอพื้นที่หน่อยขอพื้นที่หน่อยผมอยากจะเปิดของผมเอง
ได้ฮะ ได้โอเค
มา
มา เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ อะไร
เฮ้ย
ฮะ
คุณเอาขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยว
ฮะ
อันเนี้
เนี่ย
ยมาจากกล่อง อันนี้มาจากไหนเนี่ย
แหมอันนี้คือ Exclusive เลยนี่เวอร์ชันพิเศษเวอร์ชันยักษ์
ทำไม เชื่อเวอร์ชันยักษ์จริงๆ
<laughs> อยากจะบอกว่าไอเวอร์ชันยักษ์อย่างเงี้ย
ทำไมครับ
มีแค่2ชุด2ชุดในประเทศ
เอาไว้ว่าอีกชุดหนึ่งมันจะอยู่ที่ไหนก็ช่างแต่หนึ่งชุดเนี่ยอยู่นี่มาเทียบกันเลยมาอันเนี้ยจากข้อมูลที่ผมมีอยู่กระดานปกติพื้นฐานเนี่ย42
แต่ชุดหนึ่งอยู่นี่
คูณ 42 เซนติเมตร
ใช่ครับ
มาเทียบกับอันใหญ่วาง
อันนี้ 60 คูณ 60
ป้าบเข้าไป คุณดูสิ
ต้นไม้ไหมต้นไม้
ต้นไม้ได้อ่ะต้นไม้นี่ต้นเล็กฮะ
อันนี้ต้นเล็กผมฮะ
ซึ่งต้นเล็กของคุณต้นพอๆกับต้นกลางผมเลยครับผม
นี่ต้นกลางผมฮะ
โอ้โห ซึ่งต้นกลางของคุณต้นพอๆกับต้นใหญ่ผมเลยฮะและต้นใหญ่ของคุณนะฮะ
นี่ <laughs>
โอ้โห แล้วนี่ไม่ได้ใหญ่แค่ต้นไม้นะใหญ่ยันบอร์ดเลย
นี่ให้ดูบอร์ดให้ดูบอร์ด
บอร์ดนี่ก็มีอันนี้บอร์ดขนาดพื้นฐานนะฮะของ
อันนี้บอร์ดผม <laughs> นี่ยังไม่หมดนะเนี่ยยังมีพวกโทเค็นอีกนะเนี่ยอันนี้คือโทเค็นแต้มนะฮะ
เชื่อแล้วว่าใหญ่โอ้โห
โอ้โห
อ่ะลองดูเมล็ดพันธุ์หน่อยไหม
นี่
เมล็ดพันธุ์เรียกว่าโอ๊กเล็กกับโอ๊กใหญ่เมล็ดพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีสีสีใช่ไหมฮะตาม player board เมื่อกี้
ครับผม
ทีนี้เนี่ยไอ้สีสีเนี่ยมันคือต้นอะไรบ้างเริ่มต้นอันนี้ผลโอ๊กนะฮะ
ครับผม
เมืองไทยไม่แน่ใจมีไหมต้นโอ๊กเนี่ยแหละนะฮะ อันนี้
ต้นสน
ต้นสน
อันนี้น่าจะมีอยู่แหละเห็นได้ทั่วไป
ใช่ ใครไม่สนต้นสนนะ ท่านผู้มีเกียรติครับเชื่อหรือไม่นี่คือผลของต้นเมเปิลครับที่คุณเห็นเป็นใบสามแฉกอยู่บนธงชาติของแคนาดานั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะนี่คือผลของมันและผลเนี่ยมีชื่อเรียกอีกอย่างเป็นชื่อเล่นนะฮะ
อ๋อ ชื่อว่า
ผลเฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ก็นี่ไงลักษณะเหมือนใบพัดซะขนาดนี้
และสุดท้ายครับอันนี้ฮะ
อันนี้เท่าที่หามามันคือต้นลินเดนเป็นสกุลต้นหลิน
ลิน อ๋อเหรออ๋อลินเดน
ต้นอะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ลินเดนสำหรับ4,000พืชก็จะเติบโตมาเป็น4ต้นเนี่ยเหลืองเขียวน้ำเงินแดงตรงนี้ครับผม
พอดูกติกาคร่าวๆแล้ว
อือฮึ
เกมนี้คือเราจะต้องพยายามเอาต้นไม้เนี่ยให้โดนแสงให้ได้เยอะๆ
อ๋อเพื่อสังเคราะห์แสงและพัฒนาเป็นอาหารจะได้เจริญเติบโตต่อ
ใช่ครับเพื่อจะขยายเผ่าพันธุ์ของไอ้ต้นไม้ของแต่ละชนิดแต่ละชนิดเนี่ย
ครับ
แล้วพอต้นไม้หมดอายุขัยเนี่ยเราถึงจะได้แต้มจะบอกว่าวัฏจักรก็ไม่เชิงเพราะว่าวัฏจักรมันต้องวนรอบวงกลมคล้ายๆวัฏจักรของน้ำ
อ่าฮะ
แต่นี้ไม่ถึงวัฏจักรเรียกว่าเป็น
วงจรชีวิต
วงจรชีวิตละกัน
นะประมาณนี้นะฮะสำหรับเกมสังเคราะห์แสงโหยิ่งใหญ่อลังการ
และนี่ก็คือเกมสังเคราะห์แส ง
Photosynthesis นั่นเองครับผม
ครับผมขอบคุณสยามบอร์ดเกมด้วยนะครับผมที่ส่งเกมมาให้เราแกะในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ร้านบอร์ดเกมร้านไหนหรือคุณผู้ชมท่านใดอยากจะส่งเกมมาให้เราแกะ ส่งมาได้เลยนะฮะ inbox สอบถามรายละเอียดได้ที่
แฟนเพจบอร์ดเกมไนท์ครับ
ครับผม
เข้ามาได้เลย inbox เข้ามาเลยเราอยากแกะเขาคุณอยากให้เราแกะก็มา
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการบอร์ดเกมไนท์แกะกล่องเกมวันนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับบอร์ดเกมไนท์เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมไปก่อนครับสวัสดีครั
บ
บ